สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบเจอกันนะฮะผมมีของแซ่บของนัวของที่ชวนน้ำลายไหลมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผมวันนี้เรามีส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างคนละหนึ่งตัวนะครับไม่ต้องแย่งกับนนท์วันนี้
อืม โอเค
ชิมก่อนชิมก่อนน้ำปลาร้าเป็นไง
อ่า
นัวปะโอ้แมลงวันมาแล้วถือว่าโอเควันนี้
ส้มตำเจ้านี้นี่ไม่ต้องถามถึงความแซ่บอ่ะ
พี่แอบเอาข้าวโพดไว้ข้างหลัง
อืม โหสุดยอด
<laughs> ผมแอบเอาข้าวโพดไว้ข้างหลัง วันนี้ตามสบาย ฝั่งใครฝั่งมันเด้อไก่
โอเค โอ้ยไม่มีตาไก่ให้จกเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปจกกับตาไก่ มาครับผู้ชม
อืม
แซ่บๆเลยครับวันนี้ ตำปูปลาร้าเด้อไม่มีอะไรผสมเลยวันนี้
โอเค ผมคิดว่าจะแข่งตัวแรกเห็นไก่คนละตัว
ไม่อยากเอาเปรียบเด็ก
เอาก็
น้ำจิ้มก็มีนะครับผมในน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่อร่อยนะเจ้าเนี่ยคุณผู้ชม
อืม อืม ไก่มาก
อะไรอ่ะ น่องเหรอ
ขาไก่ มาทั้งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโอ่งไก่ คุณผู้ชม อืม อืม ไก่ย่างห้าดาวใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเรา อ่ะ ไม่กินหนังแล้วช่วงนี้
ร้านนี้ผมจำรสชาติหนังได้เลย มันจะเข้มกว่าร้านอื่น
มันคู่กันจริงๆไก่ย่างส้มตำเนี่ย
แน่นอน
<laughs>
นี่เอาถั่วข้างหลังใส่ด้วยนะ
ถั่วหรือข้าวโพด
ข้าวโพด สองรอบแล้ว สมองเบลอแล้วเนี่ยช่วงนี้ผมอะ
นอนเยอะๆ
นอนเยอะเกินมันเลยเป็นแบบเนี้ย
ไก่อย่างนุ่มอ่ะคุณผู้ชม ดูเนื้อไก่ ปาดโต นี่ ความนุ่ม จะหลุดแล้ว
ยุ่ยเลยอะ เอาข้างเอาข้าง นุ่มมาก แซ่บมากครับคุณผู้ชม
เข้าปากไปหมด ถ้าเป็นนนเข้าปากหมดไปแล้ว
หมดแล้ว ผมรูดทั้งน่องเลยเมื่อกี้นะ คุณผู้ชม ข้าวโพดหวานมากพี่เกม ทำเลยอ่ะ
อีกน่องเหรอ โอ้โหตัวใหญ่อ่ะคุณผู้ชมดู
อร่อยมาก
ไก่
ไก่นั้นแน่นมากอ่ะ โอ้ยเอาหนังป่ะพี่เกม
ไม่เอา
นี่คุณผู้ชม
อ้าวไอ้ตัวนั้นไม่มาเหรอเนี่ย
ไม่มา กลัว <laughs> วันนั้นไล่มันไปอ่ะ มันชอบมันแย่งกันกินตรงเนี้ย
แล้วมากัดกันน่ะ
ใช่ถ้ากินดีๆไม่ว่าหรอก
หรือมันไม่รู้เวลาวันนี้มันลืมเหรอ วันนี้มีผักมีแต่ผักบุ้งแล้วก็สลัดนะครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรมากผักวันนี้
แต่ช่วงนี้บางวันมันก็มาบางวันก็ไม่มานะ ตำแซ่บมากอ่ะ
ข้าวโพดกินกระดูกไก่ระวังติดคอนะ คนบางคนนี่ คาใจกับไก่อ่ะคุณผู้ชม
ทำไม
นั่นน่ะเนี่ย หรอ
มันแบบว่า มันไม่ได้คาใจนะ แต่มันจะแบบเหมือนฟิลระแวงอ่ะคุณผู้ชม ผมกัดแบบเวลาผมกัดแบบตรงข้อกระดูกมันอ่ะ ต้องระแวงละ นุ่มมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นุ่มจนยุ่ยไปเลย
น้ำจิ้มก็เด็ดอ่ะ
ไม่กินเหรอ โอ้ยพี่เกมชอบมากครับพวก
กินไก่กัน
เข้ากันซะเหลือเกิน
ก้นไก่
แหกอกครับผม โอ้ ส่วนนี้นี่คือแบบว่า เป็นส่วนที่แน่นที่สุดของไก่ หน้าอกคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย นุ่มจะหลุดเลยอะ
ข้าวโพด
เดี๋ยวฝั่งนี้
ส้มตำปูปลาร้าเครื่องแน่น
อกอร่อย
ผักบุ้งขาวๆนี่อวบอันมาก
<laughs> เฮ้ยมาแล้วพี่เกม
อ้าว บอกแล้วมันไม่รู้เวลาวันนี้มันลืมหลับอยู่เปล่า มันลืมเวลา
น่าจะไปเที่ยวที่อื่นมาเนี่ย
แต่โดนขากล้องนะสั่นตึกตึกตักตึกเลย ชนน่ะ
กรอบดีมากเลยผักบุ้งอ่ะ ไม่เกินไม่กี่อกอ่ะ
หรือจะติดคอ
เรากินปีกแทน
เอามาสองตัวก็ไม่ใช่มดคุณผู้ชม เอามาไว้แบบ อันนี้ เอาไปยำ เอาไปยำต่อได้นะ
ยำไก่อ่ะ
ยำใส่หัวปี
นั่นแหละหัวปี
มันจะนุ่ม
นี่เลย หัวเจ้าเนื้อไก่ก็นุ่มอยู่แล้วนะ
ข้าวโพดข้าวหวาน
เก็บของอะไรไว้กินตอนท้ายเหรอ
เอาเลย นี่
ไม่เก็บไม่สดผมสดแทนละ เจ็บหลาย
น้ำปลาเนาะสุดยอด เบาเหรอครับเปิด
อ่ะเอาคนละครึ่ง
เอาไปเลย ตักไปแล้วอะ
<laughs> โอ้โหดูมองหน้า เมื่อกี้ผมกินไก่ก่อนไง แล้วก็เดี๋ยวข้าวโพดตาม ข้าวโพดร้านหวาน
ไอ้ตอนกินมะเขือเทศดิ ผิวนี่สวยๆ ไม่ใช่ผิวดำก้านแบบนี้
<laughs> ยาวขาวอีกเหรอ
ปู
แน่
เบาแล้วไม่ค่อยกินปูดองแล้ว
เอาเลย
มันเค็ม
ไม่เป็นไรหรอก
หิวน้ำอ่ะ
รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจกินอยู่แล้วล่ะ มันจะเป็นอะไรเนี่ยผมกิน
กินปุ๊บนะ
ให้ดูเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
มัน จะหิวน้ำ คอมันแห้ง
ชอบ
ไปลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนไหมไก่ไม่หมดเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหไก่คนละตัวเนาะ
พี่เหลือเยอะกว่าเนี่ยและนี่เป็นอกคุณผู้ชมมันแน่นผมก็เลยเก็บไว้กินแต่น่องกินแต่ปีก
ผมกินออกไปซีกหนึ่ง
นะครับผม ที่เหลือนี้เดี๋ยวเก็บไว้ยำนะครับได้ กินยำไก่
ยำไก่
เนี่ยเอาไปฉีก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 แล้วก็ใส่หัวปี
กินข้าวไหม
แล้วก็ยำเหมือนยำไก่บ้านอ่ะ
อ๋อยำไก่บ้าน
นั่นแหละอร่อย เนี่ย ไป วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เผ็ดมากๆเลยนะครับส้มตำยิ่งกินยิ่งแซ่บยิ่งเผ็ดนะครับ ตำปูปลาร้านี่ นัวมากครับผมเดี๋ยวให้นนท์ไปกินขาปูก่อน
เต็มใจ
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
นะครับ